ไม่ใช่ อันนี้วันนิทานพันดาว
มัน
เฮ้ย
ไม่ใช่มันตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่าพี่ออฟจะจิ้มคนนี้มาให้เราเออให้เราแบบมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็หลาย ๆ อย่างมันก็เป็น destiny เนาะ
ก็เลยเออ
เพราะว่าเราก็อ่านเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่หลาย ๆ อย่างมันก็เออมันก็ดี แล้วเราก็มารู้อีกทีหลังว่าจริง ๆ น้องสองคนน่ะเขารู้จักกันมาแบบก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่มัธยม
มัธยมครับตอนนั้นผมอยู่ปีหนึ่งแล้วมิก
ตั้งแต่มัธยมเลยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีรู้จักพี่เอิร์ธตอนมิกอยู่ม สี่ครับ
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธกินเด็กวะคะ
น่าจะเข้าปีที่เจ็ดที่ที่แปดแล้วปะแล้วที่รู้จักกันมาอะไรเงี้ย
ครับผมก็รู้จักกันนานมากๆแล้วฮะ
ก็เลยเลยเป็นที่มาที่ไปของทำไมถึงได้มิกมาครับ คือเหตุผลที่ทำไมต้องเป็นน้องมิกเพราะว่าพอเราลอง casting จากหลาย ๆ คนแล้วอะครับ อย่างที่บอกโชคดีที่เอิร์ธมาร่วม casting ด้วย มันก็ทำให้เห็นว่าถ้าภูเทียนเป็นแบบนี้ล่ะเป็นลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ย ทีนี้ลึก ๆ เหตุผลที่เรื่องมิกเพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนดื้อครับ
ใช่ครับดื้อมาก
ผมว่ามันมีความดื้ออะใช่ป่ะ
จริงดื้อดื้อครับ
เออมันมีความแบบสู้คนตลอดเวลา
ตอนแรกเหมือนจะแบบเป็นคน
ดื้อดื้อตาใสดื้อตาใส
คุณแบคทีเรียว่า
อะไรนะครับ
เหมือนคนดื้อตาใสอ่ะ
ใช่
ดื้อเงียบๆดื้อเงียบใช่ไหม
ใช่ใช่ดื้อเงียบปฏิเสธ จริงๆมันถือว่าเป็น character ที่ตรงกับคุณครูสีเทียนเลยนะคะ การดื้อตาใสอย่างนี้เนี่ย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจริงๆจาก teaser ที่ออกมาค่ะ เราจะแบบเออประทับใจในการแสดงของทั้งคู่มากๆเลยจนเราไม่รู้สึกว่าเออนี่คือเป็นละครเรื่องแรกของเราจริงๆรวมถึงแบบของของเอิร์ธด้วยคือแม้ว่าเอิร์ธจะยังประสบการณ์ไม่เยอะมาก แต่ว่าน้องตั้งใจมากๆแล้วว่าผลงานที่ออกมาให้เราดูเป็นตัวอย่างเนี่ยก็ดีมากๆเช่นกันนะคะ เดี๋ยวใน สำหรับผู้ร่วมงานด้านนอกนะคะรบกวนระยะรักษาระยะห่างกันนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้เนาะเรามีโควิด สิบเก้า เข้ามานะคะ อยากจะให้ทุกคนยืนห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ คือการติดกันเกินไปนะคะ มันเป็นผลกับสุขภาพของเราด้วยนะคะ ยังไงก็พยายามรักษาระยะห่างกันนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ คือหลังจากที่เรา มีการแบ่งบทเรียบร้อยแล้วว่าหัวหน้าภูผาเนี่ยเป็นน้องเอิร์ธแล้วก็คุณครูสีเทียนนะคะ เป็นน้องมิกเนาะแล้วถ้าเกิดทั้งคู่สลับบทบาทกันนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น
ได้ไหมครับจับได้ไหมฮะ
แฟนๆว่ายังไงคะคิดว่าได้ไหมคะ
หัวหน้าภู
ได้เลยเหรอ
นี่หัวหน้าภูนี่ครูสีเทียน
ผมว่าได้นะ
จะเป็น <laughs> สีเทียนที่สีเข้มมาก เป็นครูสีเข้มของพี่ครูสีเทียน ได้ไหมได้ไหมมิกคิดว่าได้ไหมถ้าตัวเองจะหลังจากเราเวิร์กช็อปกันมาเนี่ย ถ้าเราต้องเป็นครูสีเทียนไหนลองลองลอง ผมให้สองอาทิตย์คุณอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก มองหน้ามองหน้าสามสี่ไป inner มาก่อน อกผายไหล่ผึ่งครูแบบหัวหน้าภูไป ครับอ่ะมามามา สมมติสมมตินี่เราต้องดูถูกเขาทันที ลูกคุณหนูชุดนักศึกษามาโห หน้าตามองหัวจดเท้าปุ๊บ and action
ผมให้เวลาคุณสองอาทิตย์คุณอยู่ไม่ได้หรอก
ไม่ได้อะไม่ได้อะ
ได้ใช้ได้
ตัวเล็กไงเราเรามันตัวเล็กตัวน้อยไงใช่ไหมเราก็เลยแบบ ไม่ได้เราไปสู้พี่เขาไม่ได้ไง
แหมโยนไมค์เลยนะ
เออจะเป็นครูสีเทียนได้ไหม
เอ่อลองดูครับได้เหรอ <laughs> ยังไงอะ ผมไม่ใช่เมียคุณนะเหรอ
โหคิดไม่ถึงประโยคนี้เลยอ่ะอ่ะลองลองใช่ใช่ใช่
เอาเอาอันนี้เลยเหรอ เอาแบบใน teaser เลยนะ
อ่าอ่า มองมองมองเฮ้ยเราต้องโยนเสื้อให้ เสื้อปะเสื้อเสื้อนี้ใส่แล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอ แล้วเราก็ตอบแล้วเราเราก็ตอบว่าไม่เป็นไรหรอกเมียพวกผมก็ใส่กันออกบ่อย ผมไม่ใช่เมียผม
เสื้อตัวนี้ใส่แล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอ
เมียพวกผมก็ใส่ออกบ่อย
เกิด อะไร เขินอะไรเนี่ยยังไม่
เมีย
<laughs> ก็ว่าไม่เขิน
ทำอะไรเลยเขินอะไร
เมียพวกผมก็ใส่กันออกบ่อย
เอาใหม่เอา ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
ผ่านไหมคะเนี่ย
ไม่ได้อ่ะเอิร์ธไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อ่ะเออเราจะทำหน้าที่แบบเป็นเมียเขาดีเออหมายถึงว่าในเรื่องนะหมายถึงว่าในเรื่องแบบเป็นประโยคนั้นดีแล้วคุยประโยคนั้นดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับ
ดีแล้วดีแล้ว
เหมาะแล้วเหมาะแล้วแบบเดิมเหมาะแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหมเอาไปกันหมดแล้วนะคะโอเคค่ะพอดีว่าคุณน่ะมีการตาม ไอ จี แล้วก็ Twitter ของทุกท่านอยู่นะคะเลยรู้ว่าตอนนี้มีการออกกองกันเรียบร้อยแล้วจากที่คุณออฟได้บอกมาเมื่อสักครู่นี้ด้วยเนาะคือหลังจากที่ต้องหยุดเพราะโควิด สิบเก้า กันมานานมากคือ
ครับ
จำได้ว่าแฟนๆเนี่ยแทบจะจุดพลุฉลอง Twitter แตกเลยแบบโอ๊ยออกกองกันสักทีอ่า
มีอะไรบ้างนะนิทานพันปี
นะ
ที่เราเจอเนาะนิทานพันดอยนิทานพันดอง สรรหาก็คือแฟนคลับก็ค่อนข้างสรรหาแล้วก็อ่านแบบ
แฟนคลับก็รัก
แต่ก็เข้าใจเนาะมันแบบ
น่ารักน่า
รัก
เออ
รักเขาก็แซวๆครับ
รักนะถึงหยอกเล่น
เอาละ เพราะว่า
ฮะ อะไรนะ อ๋อเปล่าโอเค
นิทานหมื่นปีก็เจอนิทานหมื่นปียังเจอเลยครับแต่ว่าคืออย่างนี้ครับคือเดิมทีเรื่องนี้มัน
ปี
plan ไว้ว่าก็จะเปิดตั้งแต่ช่วงกลางปีนั่นแหละครับแล้วก็คือเราเนื่องจากเรื่องนี้มันต้องเตรียมกระบวนการทำงานที่มันเยอะกว่าเรื่องอื่นคือมันต้องไป survey ที่ต่างจังหวัดและถ้าจำกันได้ก็คือช่วงมีนาเมษาประเทศก็ล็อกดาวน์แล้วเราก็เดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้คือด้วยเหตุผลน่ะมันมันจำยอมเลยว่าเราเปิดกล้องไม่ได้จริงๆในตอนนั้นที่ต้องข้ามจังหวัดกว่าจะไป survey กว่าจะอะไรอีกครับกว่าจะ กองถ่ายจะอนุญาตให้กลับมาทำงานได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเหตุผลให้มันถูกเลื่อนมาจนถึงช่วงนี้ทีนี้ข้อดีก็คือว่าเราก็มีโอกาสได้เตรียมงานมากขึ้นได้เวิร์กช็อปกับน้องๆมากขึ้นแล้วก็จริงๆก็หลีกเลี่ยงช่วงหน้าฝนพอดีนะครับตอนนี้ก็เปิดไปสามคิวอาจจะพอได้เห็นภาพกันไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนนี้ครับก็จะเปิดทีนี้ ทีนี้วันนี้เลยครับกำลังแบบทีมงานกำลังอยู่ที่เชียงรายกัน ทีมงานกำลังอยู่ที่เชียงรายแต่กี้เพิ่งจะวิดีโอคอลมาให้ดูว่าสรุปแล้วเราเลือกตรงนี้นะสิ่งที่ต้องทำก็คือตอนนี้ต้องสร้างบ้านครูเทียนที่นู่นก่อนครับ
ต้องสร้างบ้านใหม่ให้คุณครูเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าในกระบวนการทำงานนะเราไป research จริงๆจากชาวบ้านจริงๆคือตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเป็นอย่างนั้นครับแล้วก็เจอบ้านแล้วถูกใจแล้วทั้งหมดแต่ว่า ไปไปขอถ่ายถ่ายทำแล้วก็คือชาวบ้านเขาอะนับถือผีคุณเบล คือคือตามนิยายเขาก็นับถือผีกันจริงๆเหมือนในเรื่องเขานับถือผีเพราะนั้นสิ่งที่เขากังวลก็คือเขากลัวว่าเมื่อมีคนอื่นขึ้นไป
เหมือนในเรื่องเลยใช่ไหมครับ
กลัวผิดผีเหรอคะ
เหยียบ ขึ้นไป โอ้โห
กลัวผิดผีกันบ้างเหรอคะคุณอ๊อฟ
ผิด ผิดอยู่ผิดอยู่แล้ว แซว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 คือเขาก็กลัวว่าจะแบบไปไปเป็นเรื่องของความเชื่อจริงๆอะไรเงี้ยครับก็เลยเขาก็เลยไม่อนุญาตให้ถ่ายทำอ้าวทำยังไงดีว่าจะเปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยหาบ้านไม่ได้ก็ไงสร้างบ้านมันไปซะเลยก็เลยตอนนี้ก็แผนไว้ว่าตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเริ่มสร้างบ้านครูเทียนที่นู่นเพื่อให้ทันกับเวลาที่จะเปิดกล้องพอดีครับ
แชร์กันค่ะ
แต่เดี๋ยวถ้าเราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยสามารถไปตามรอยได้นะครับ จริงๆไปเที่ยวกันได้ครับ
เออทิ้งเอาไว้นะทิ้งไว้ตามเข้าทีนะเก็บตังค่าเข้าตามรอย
ไล โอ้โห
เอา
เดี๋ยวผมเปย์เองอะ
เอา เอาหัวหน้าภูไปอยู่ที่นู่น
ครับ
แฟนๆวิ่งตามกันเลยค่ะอย่างนี้นะคะ ก็ในเมื่อเราเริ่มออกกองกันทั้งทีเนาะ อยากจะขอเป็นตัวแทนแฟนๆถามอะไรสักนิดนึงอะค่ะว่ามีฉากไหนที่พอจะ spoil ให้พวกเราฟังกันได้บ้างไหมคะ แบบฉากไหนที่ที่ฟังแล้วแบบต้องมีกรี๊ดมีเอ่อดีใจฟินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างนี้ครับเอ่อพอดี part ของหัวหน้าภูเขาอยู่ที่เชียงรายตลอดแต่ตอนนี้เราเพิ่งเปิดที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เจอแบบฉากที่แบบว่าจะฟินขนาดนั้นแต่ว่าให้คนที่อ่านให้คนที่อ่านบทมาแล้วดีกว่าครับ ให้คนที่อ่านบทมาแล้ว spoil หน่อยสิคุณคุณเบลคุณเบล ชอบไหมชอบไหมเจอฉากจิ้นจิ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าครับ
เอาพูดพูดรวมๆแล้วกันนะคะก็คือ พอพอคุณออฟเอ่อเอามามาทำเป็นบทแล้วเนี่ยค่ะก็คือค่อนข้างจำลองออกมาจากโครงสร้างของนิยายเลยมันอาจจะมีบางฉากที่มีการขยับขยายให้ น่าสนใจมากขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอ่อแฟนคลับของนิยายไม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะซึ่งตรงนี้เพราะว่าคุณออฟค่อนข้างเคารพในบทประพันธ์เรื่องนี้มากค่ะ ถามว่า จริงๆอ่ะอ่านตั้งแต่บทแรกยันบทสุดท้ายอ่ะร้องไห้ทุกฉาก
เวลา อ้าวเดี๋ยวคนเขาไม่ดูกันสิมันไม่เศร้าขนาดนั้น มันไม่เศร้าขนาดนั้น
ร้องไห้มีหลายแบบคุณออฟร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งร้องไห้แบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่ะน้องมิกอ่านบทแล้วเป็นไงน้องมิกอ่านบทแล้วเป็นไง
ต้องถามน้องมิกดีกว่าเออ
<laughs> ดีครับผมรู้สึกว่า คือโดยรวมแล้วมันก็คล้ายๆกับบทประพันธ์เดิมนะครับแต่ว่ามันก็จะอาจสอดแทรกให้มันดูเข้ากับทางทีวีมากขึ้น หลายๆซีนนี้ก็ทำให้มิกร้องไห้ตั้งแต่ตอนอ่านเหมือนกัน
ไอ้ร้องไห้ไม่เป็นไรเราต้องถามเองอ่ะว่าอันนี้ถอดเสื้อจริงเหรอพี่อ๊อฟอันนี้ผมต้องถอดเสื้อไหมอันนี้ต้องถอดเสื้อไหมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าก็ต้องถอดเดี๋ยวผู้ผ่าเขาต้องมาเห็นเราถอดเสื้อผ้าเราก็ต้องถอด กังวลอะไรกังวลอะไรอ่ะพูดพูดบอกเขาไปเลยเขาจะได้รู้ก่อนไปเลยว่าเออเรากังวลอะไร โอ้โหขนาดยังไม่ถอดยังเขินขนาดนี้ตอนถ่ายจะถ่ายได้ไหมเนี่ย
ผม ผม
รักนวลสงวนตัวคุณเนาะ
ฮะ <laughs> อ่ะพูดไป
ผมผมเขินครับผมเขินแบบ เปิดเปิ้ลแบบถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันมันเขินอ่ะ
ก็เข้าใจแต่มันต้องถอดเราต้องให้ภูผาเขายอมเห็นบ้าง
ไม่ใช่แค่ภูผาเห็นไงพี่
อะไรนะ
ไม่ใช่แค่ภูผาเห็นไง ทุกคนเห็นทุกแฟนคลับเห็น
ชาวบ้าน ชาวบ้านก็เห็นด้วย
ชาวบ้านก็เห็น
แต่เดี๋ยวมันมีซีนที่เห็นกับภูผาสองคนก็มีนะ ถูกไหม อ่าไม่รู้ล่ะเตรียมตัวเถอะยังไงก็ต้องแบบต้องให้เขาเห็นน่ะ ภูผาเราก็มี <laughs> เราก็ต้อง <laughs> เราก็มีเปลืองผ้าใดๆถอดผ้าถอดแต่เอิร์ธเขาก็ได้อยู่แล้วนะหุ่นดีอยู่แล้วไงใช่ปะ
ต้องต้องฟิตหุ่นแล้วครับ ผมจีนแตกไปหลายวันแล้วครับ
ใช่
กินทีนมาวันนี้คือตอนเย็นก็คือกินน้ำอัดลมเรียบร้อย <laughs> ครับผมก็
ต่อให้ในเรื่องไม่เห็นก็ไปดูตาม ไอ จี เขาก็ได้เออเขาชอบแก้ผ้าบ่อยอยู่แล้วอะใช่ปะ
ถนัดถอดเหรอคะน้องเอิร์ธ
อะไรนะครับ
ถนัดถอด
ถนัดให้คนอื่นถอดมากกว่าครับ
แล้วก็มา
ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วก็มาบอกว่าชงแล้วก็มาบอกว่าชงเก่ง
ล้อเล่น
แนะนำคุณออฟว่าถ้าถ่ายฉากเนี่ยคุณออฟตั้งกล้องไว้ข้างนอก แล้วให้เล่นกันเองสองคน
ใช่เออเขินนะก็นะอยู่ก่อนอยู่ในตั้งกล้องไป
ปล่อย
โอเคค่ะแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดให้คุณออฟและคุณแบคทีเรียนะคะร่วมกันคิดฉากเล็กๆฉากหนึ่งนะคะแล้วให้น้องเอิร์ธกับน้องมิกแสดงสด ให้ทุกท่านได้ชมเป็นการเรียกน้ำย่อย จะพอได้ไหมคะเนี่ย
อืม ได้
ได้ไหมครับ
ออฟใจดีมากเลยค่ะวันนี้นะคะเพื่อแฟนๆเลย
ได้ได้ได้เอานี้ไงฉากที่ทุกคนชอบอยู่แล้วไงจะแบบแขวนมุ้งแขวนมุ้ง เอออ่ะ แล้วก็แขวนไม่ถึงชิ้นนี้เราทำเวิร์กช็อปกันไปแล้วด้วยเนาะหลายครั้งอ่ะลองแขวนมุ้งแขวนมุ้งดูนะเออ
ครับผม
เรื่องคือ ครูเทียนกำลังแขวนมุ้งแขวนไม่ถึงแขวนไม่ถึงภูผาเห็นเงื้องะเอ็นดูเอ็นดูก็เลยมา
ทำอะไรเป็นบ้างไหมเนี่ย
เออทำอะไรเป็นบ้างปะเนี่ยแล้วก็มาแขวนให้แล้วก็ พลิกไปพลิกมาตัวเล็กตัวน้อยแขวนไม่ถึง
คุณออฟ inner แรงมาก
ลองดูลองดู โอ้โหตอนเวลาเวิร์กช็อปกันที่วันนี้ครับว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะใครอยากดูผมมือหน่อยครับมาใครอยากดูผมมือ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
นี่ มุ้งมุ้งมุ้ง นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตะปูมุ้งตรงนี้ เอื้อมตรงตัวนี้นะไม่ถึงนะ นะ อันนี้คือ direction เออเรากำลังแบบ กำลังเงื้องะเงื้องะเงื้องะจะแขวนมุ้งหน่อย แขวนมุ้งแขวนมุ้งแขวนมุ้งไม่ถึงภูผายืนดูอยู่สักพักหนึ่งแล้วแบบไอ้หมอนี่ไอ้หนุ่มนี่มันทำอะไรนะงุดงิดงุดงิดงุดงิดแขวนไม่ถึงสักทีอ่า and action เอ้ยเดี๋ยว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  มันต้องมันต้องตัดสินใจไม่ได้ต้องตัดสินใจนานอย่างนี้นะนะเชือกเชือกมันต้องแตะนี่มันต้องไปจับต้องโดนปมเชือกต้องไปแตะให้ถึงเขา
โอเคโอเค
ไม่ได้เหรอ ซาอ่ะมองมองอ่าไม่รู้ไม่รู้เอ้ยครูเทียนไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
พี่บิวนะพี่บิวนะ
and action ปั๊บไปไป action ไป
ทำไมเป็นบ้างเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้มันไม่น่าจะดีเราว่าเราว่าต้องสะดุดเราว่าต้องแบบเฮ้ยหันกลับมาแล้วสะดุดเท้าปุ๊บเอ้ยรับอะไรอย่างนี้ลองดู อันนี้น่าจะดีถ้าทางภาพแบบนี้น่าจะดีกว่า
เอาอีกเหรอ
สมมุติเราเปลี่ยนไงเฮ้ยในการทำงานมันเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ครับว่าพอเราทำกันไปแล้วเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะดีกว่าแค่ครูเทียนหันมาสะดุดจะล้มไอ้นี่ด้วยความแข็งแรงรับมับอย่างนี้เลยโอเคลองดูมา
รับรับ รับไหวไหมอ่ะเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ชอบไปกระซิบอะไรรู้กันอยู่สองคนจากตะกี้เนี้ยอ่ะมาห้าสี่สาม and action ปั๊บอันนี้ซ้อมเลยเดินเข้าไปปุ๊บ
ทำไมเป็นบ้างเนี่ย
เอ้ยหันมาตกใจตัวเล็กเออสะดุดล้มปั๊บโอ้โห ก็เห็นล้มเลย มันต้องล้มนี่ปั๊บอย่างนี้เลยเอออ่ะสมมติอ่ะปุ๊บพลิกตัวหันกลับมาเจอปุ๊บสะดุดล้มปั๊บล้มมาเออเออแค่นั้นแหละคนเขาก็อยากดูแค่นี้แหละเออล้มไปแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
ยังไงครับ อ่าเอาล้มล้ม ฮัลโหล
ขอบคุณคุณออฟแล้วก็น้องเอิญน้องมิกนะคะ fan service จริงๆนะคะฉากนี้ค่ะเก็บภาพกันทันไหมคะเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ทันหรอ
เดี๋ยวให้เขาทำใหม่ตอนลงไปข้างล่างก็ได้มั้ง